เปิดภาพคุณอำพลกระเช้าสีดาลงมือแต่งเองใกล้ชิดธรรมชาติเลยล่ะค่ะหนุ่มก๊อต จิรายุพระเอกสุดหล่อเจ้าของบทบาทคุณอำพลจากละครกระเช้าสีดาเปิดบ้านสุดหรูใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆไปเลยค่ะทางด้านของเจ้าตัวอย่างก๊อต จิรายุ จิรายุตันตระกูลเจ้าตัวเป็นลูกพี่ลูกน้องของนางเอกสาวแพทณปภาตันตระกูลค่ะเป็นนักแสดงนายแบบชาวไทยเชื้อสายประธานเข้าวงการจากการประกวด The Idol Project ค่ะจบการศึกษาในระดับอุดมศึกษาจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตสาขาวิชาจัดการธุรกิจค้าปลีกทุนความสามารถพิเศษในด้านทางศิลปินมีผลงานเด่นจากละครหลายๆเรื่องเช่นวิรัตจากละครดวงใจอัคนีเล่นกับณเดชน์และยายาค่ะรวมถึงยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมายซึ่งเจ้าตัวนี้บอกได้เลยนะคะว่าปัจจุบันเองก็คบหาดูใจกันกับสาวโบเบญจวรรณอาร์ตเนอร์ค่ะซึ่งทั้งคู่ก็รักกันมานานแล้วล่ะค่ะนอกจากนี้หนุ่มก๊อตเองยังมีความเป็นศิลปินสูงมากมักใช้เวลาว่างในการสร้างงานศิลปะต่างๆรวมไปถึงมีข้อคิดในการใช้ชีวิตที่มักจะโพสต์ผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้งค่ะกับบทบาทล่าสุดนี้คุณอำพลของเราจากละครกระเช้าสีดาทำเอาหลายคนเห็นแล้วเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าอิจฉาสาวโบมากๆเลยค่ะคนอยากจะไปเป็นคุณน้ำพิงแทนนุ่นวรนุชกันเป็นแถวซึ่งวันนี้เราจะพาท่านไปชมบ้านหนุ่มก๊อตกันค่ะซึ่งหรูหราใหญ่โตเรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติเจ้าตัวเนี่ยลงมือออกแบบเองต่อเติมเองทุกอย่างเลยล่ะค่ะจะเป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ